โรงพยาบาลโทรมาบอกว่าออฟปลอดภัยละ
คงไม่ต้องนานเออ
ใจ พี่วริศเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ทำไมหน้าดูเครียด
พี่วริศคะ ไฟล์งานทั้งหมดอยู่ในคอมพี่ออฟนี่คะ
เฮ้ยจริงด้วยอ่ะแล้ว part สุดท้ายออฟทำทั้งหมดเลย
แล้ว
โน้ตบุ๊กของออฟเสียหายจากแรงอัดก๊อปปี้ ไม่สามารถกู้ไฟล์ได้
ฮะ ทำไมอยู่ที่นี่
แต่ถ้าต้องทำใหม่ทั้งหมดด้วยปริมาณงานกับจำนวนคนในทีม ยังไงก็ไม่ทันค่ะ
ทำไมจะไม่ทัน นี่พวกแกลืมไปแล้วเหรอ ว่าแกมีเพื่อนที่เรียนจบสายเดียวกับแก อีกตั้งหลายคน มานี่ดิ
เจรดาคนสวยมาช่วยแล้วจ้า
นี่กันลืมพวกฉันหรือไง เออถ้าเป็นเรื่องเรียนอ่ะฉันอาจจะเก่งสู้พวกแกไม่ได้แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องปั่นงานส่งให้ทันเนี่ยขอให้บอกพวกฉันไม่เป็นสองรองใครหรอกนะ <laughs> เฮ้ยนาวพี่พาน้องรหัสคนสวยของพี่มาช่วยด้วยนะ
เฮ้ยเอ๋ยขอบใจแกมากนะคิดถึงแกว่ะ
เพื่อนกันแค่นี้เรื่องเล็กน้อยคิดถึงแกเหมือนกัน
ใจไหม
เอ้า อย่ามัวแต่ทำหน้าตื้นตันใจ ทำงานกันดีกว่าทุกคนเดี๋ยวจะไม่ทันเอา
ว่าแต่ พวกแกมาได้ไงกันอะ
เจ๊เขาขอเราให้มาช่วยอะ
เจ๊
เกียว
ทำไมนางไม่บอกเกียว เรื่องที่พี่วริศเป็นพี่สาวของยายวราง
จริงๆนาวจะบอกเกียวตั้งแต่วันแรกที่เกียวมาทำงานแล้วแต่เกียวคงไม่ทันได้ฟังนาวอะ แล้วนี่จะบอกได้หรือยังว่าทำไมถึงต้องทำตัวเหมือนไม่อยากให้คนรู้ว่าเราเป็นแฟนกันด้วย แล้วกฎของพี่วริศคืออะไร ที่จริงแล้วพี่วริศเขาเป็น
อะไรหรอก แล้วแล้วเรื่องข้อตกลงกับเรื่องที่ไปรับพี่วริศที่บ้านล่ะ
จริงๆตอนเราไปพัทยานาวใช้โควต้าวันหยุดไปครบแล้ว แต่ว่านาวอยากพาเกียวไปพักผ่อนไง พี่วริศเขาเลยยื่นข้อเสนอแลกกับวันหยุด ให้นาวทำโปรเจกต์ยื่นคุณคิรินให้ผ่าน
นาว
ส่วนเรื่องไปรับพี่วริศอะ พี่วริศเขารถเสียแล้วพี่วราเขาไม่ว่างไปรับ ก็เลยฝากนาวไปรับเพราะว่าต้องไปดูหน้างานด้วยกัน แค่นั้นเลย จริงๆอื
ม ไอ้วรัง
เกี๊ยว
นาวไม่ต้องมาห้ามเกียวเลยนะ หรือว่า นาวมีเรื่องที่ไม่ได้บอกเกียวอีก
นาวก็แค่สงสัยว่า ทำไมเวลาเกี๊ยวหึงอะ น่ารักจังคะ
เกียวไม่ได้หึงซะหน่อย นาวแหละที่ผิด นาวไม่ยอมบอกเกียวเอง
เกียวไม่ได้หึง เกียวแค่แอบเช็คโทรศัพท์
ก็
ก็
นาวแหละที่ผิด นาวไม่ยอมบอกเกียวเอง
งั้นนาวเป็นคนผิด นาวจะยอมให้เกียวลงโทษก็ได้นะ ดีไหม?